วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย SCB SME ตอบโจทย์ครบ รู้ทุกความต้องการ ติดต่อ 02 722 2222
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ มาถึงนาทีนี้ทุกอย่างก็มาอยู่ที่เรื่องของความไว้วางใจ ท่านผู้ฟังครับในภาวะปกติเนี่ย ถ้าระดับผู้นำประเทศนายกรัฐมนตรีนะครับ ระดับประธานวุฒิสภา แล้วก็ระดับ พรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาพูดแนวทางเดียวกันว่า จะไม่มีความพยายามที่จะไปแตะหรือผลักดันเรื่องที่จะนำไปสู่การนิรโทษกรรมเนี่ย คนในสังคมก็ควรจะเชื่อใช่ไหมครับ แต่ว่าประเด็นที่ใหญ่มากก็คือว่าหลังจากที่คุณยิ่งลักษณ์ท่านนายกออกมายืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ไปผลักดันเรื่องนี้อีกนะครับและทางประธานวุฒิสภาบอกว่าเนี่ยจะมีการ แต่ใช้ภาษาชาวบ้านคือคว่ำร่างกฎหมายนิรโทษกรรมในการประชุมวันจันทร์ที่จะมาถึงนี้ของวุฒิ แล้วก็ทางแกนนำของพรรคเพื่อไทยมีการประชุมแล้วก็มีมติร่วมกันแล้วว่าจากนี้ไปจะไม่แตะเรื่องนี้อีกเนี่ย ก็ปรากฏว่าเสียงที่สะท้อนกลับมาจากสังคมโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้ ก็ออกมาในเชิงที่ไม่เชื่อว่า เป็นสิ่งที่ควรจะไว้วางใจ นะครับเป็นการถอยเชิงยุทธวิธีเป็นการสับขาหลอกนะครับเป็นการซื้อเวลานั่นนี่คือคำพูดที่เราได้ยินในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับหลังจากที่รัฐบาลส่งสัญญาณว่าจะถอย และนั่นเป็นคำอธิบายว่าทำไมการชุมนุมของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะที่เวทีถนนราชดำเนิน ยังมีอยู่ต่อไป และวันนี้ก็จะมีอีกหลายเวทีแหละครับที่กลุ่มต่อต้านกฎหมายฉบับนี้ก็ยังจะเดินหน้า แสดงออกในเรื่องนี้นะครับอย่างเช่นขณะเนี้ยที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็จะมีการ ชุมนุมนะครับคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้โดยอาจารย์ศิษย์แล้วก็ศิษย์เก่าของธรรมศาสตร์นะครับ และก็ในเย็นวันนี้ก็จะมีกลุ่ม ชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตยนะครับซึ่งก็มีบทบาทอย่างมากในการจัดการชุมนุมที่ถนนสีลมมาแล้ว2ครั้งนะครับ รวมทั้งเมื่อวานนี้ด้วย เย็นวันนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งที่ถนนอโศกนะครับข้างทางเชื่อมสถานีรถไฟฟ้า BTS และสถานีรถไฟใต้ดินนะครับ และเย็นเดียวกันวันเดียวกันนะครับวันนี้ก็จะมีการชุมนุมกันที่ถนนราชประสงค์นะครับโดยกลุ่มผู้ค้าย่านนั้นแหละครับเพื่อที่จะแสดงจุดยืนที่ออกมาแนวทางเดียวกันคือไม่เห็นด้วย ในขณะที่หน่วยราชการสถานโรงพยาบาลและก็สถานที่ต่างๆทั่วประเทศก็ยังจะมีกลุ่มคนที่ออกมา มีท่าทีที่ ต้านกฎหมายฉบับนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าบรรยากาศ บ้านเมืองขณะนี้มันก็มีความไม่ไว้วางใจกันอยู่เยอะทีเดียวต่อรัฐบาลนะครับต่อกลไกทางสภาเนี่ย คุณอรรถยุทธครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับว่าถ้าระดับผู้นำประเทศระดับประธานวุฒิเนี่ยแล้วก็พรรครัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้คนเชื่อได้นี่ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะ
ใช่ครับ
อะไรทำให้บรรยากาศมันยังมีความไม่ไว้วางใจมากขนาดนี้อยู่เนี่ย
ทั้งหมดเป็นเรื่องคือเรื่องในอดีตที่เขาได้ทำมาเนี่ยจากการปรับแก้ร่างหลักการของกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยทำให้คนหมดความเชื่อถือ
ครับ
กับคำพูดของรัฐบาลกับคำพูดของคนที่เกี่ยวข้อง ถ้าจำกันได้ก่อนที่จะมีการปรับแก้หลักการจนกลายเป็นกฎหมายที่เราเรียกกันว่าสุดซอยเนี่ยทุกคนออกมายืนยันว่ากฎหมายฉบับนี้จะช่วยแค่ประชาชนเท่านั้น
อืมครับ
ฝ่ายค้านที่ออกมาโจมตีว่าจะมีการยัดไส้สอดไส้นิรโทษคุณทักษิณด้วยนิรโทษคนอื่นด้วย
ครับ
ก็ถูกกล่าวโจมตีว่าเนี่ยเป็นแค่จินตนาการไม่มีทางใครมันจะไปทำอย่างนั้นได้ แต่พอถึงเวลาขึ้นมาจริงๆรัฐบาลก็กลับทำแบบนั้นทำให้ความเชื่อใจเนี่ยมันหมดลงไป
อืมอืม
และแม้วันนี้รัฐบาลจะบอกว่า จะไม่หยิบมาพิจารณาใหม่อีกแล้วเลิกเดินหน้าวุฒิสภาบอกจะไม่เอาด้วยแต่ปรากฏไม่มีใครเชื่อเลย
ครับ
ถึงนาทีเนี้ย กว่าเขาจะเชื่อเนี่ยคงต้องเป็นถึงวันที่รัฐบาลต้องทำให้เห็นจริงๆรัฐบาลต้องไม่ใช่แค่พูดแล้วล่ะรัฐบาลต้องทำคนถึงจะยอมมาพิจารณาว่าจะเอายังไงต่อไปครับ
ครับครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับของประชาธิปัตย์เนี่ยเมื่อวานก็ประกาศชัดเจนในเวที คุณสุเทพใช้คำว่าเราจะหยุดการชุมนุมก็ต่อเมื่อร่างกฎหมายฉบับนี้ถูกฆ่าในสภา
ใช่
ใช่ไหมครับนี่ก็ต้องตีความนะถูกฆ่าในสภานี่เป็นยังไงที่พูดมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยความเป็นไปได้และเป็นสิ่งที่คงจะเกิดขึ้นในวันจันทร์นี้นะครับถ้าเราฟังเสียงจากท่านประธานวุฒิคุณนิคมนะครับว่าวันจันทร์เนี่ยทางสวก็คงจะไม่รับร่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ประเด็นใหญ่ที่เนี่ยมันก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกละเพราะว่าเนี่ยอยู่ดีๆสสพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดสุรินทร์จ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะเนี่ยก็ไปพูดเป็นเวทีของคนเสื้อแดง นะครับบอกว่าเนี่ยนี่เป็นแผนของเรานะครับ <laughs> คือปล่อยให้ตายใจไปเนี่ยเพราะเนี่ยชุมนุมเลิกเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยหลังจาก180วันแล้วเนี่ย นะครับ160วันแล้วเนี่ยเราก็จะเอาร่างนี้กลับมาจริงๆตามกระบวนการของสภาก็คือว่าแค่เสียงสส20คนรับรองเนี่ยก็สามารถกลับเข้ามายังสภาผู้แทนราษฎรได้ถึงแม้ว่าวุฒิจะไม่รับ
ใช่ครับ
ไม่เห็นชอบก็ตามนะครับเพื่อที่จะ ยืนยันร่างนี้ต่อไปได้ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางมากเมื่อวานนี้ว่าจริงๆแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นการถอยในเชิงยุทธวิธีหรือว่าสับขาหลอกหรือเปล่า
นี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนไม่เชื่อรัฐบาลด้วย
ครับซึ่งก็หมายความวันจันทร์เนี่ย ทุกสายตาก็ต้องจับไปที่วุฒิละนะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปนะครึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เริ่มมีความเห็นที่จะเสนอแนะทางออกอีก 2-3 ทางเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แน่นอนทางออกที่หนึ่งนะครับที่ตอนนี้ที่มีการพูดกันเยอะที่สุดก็คือวันจันทร์นี้ประชุมวุฒิก็คว่ำร่างนี้ซะก็คือไม่รับร่างนี้ก็
ใช่
ตกไปในขั้นตอนของวุฒิแล้วส่งกลับไปที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับตามรัฐธรรมนูญก็คือมีเวลาหลังจาก160วันเนี่ยนะครับ
180 วัน
180 โทษ180วันเนี่ยนะครับก็สามารถหยิบร่างนี้ขึ้นมาพิจารณาใหม่จะรับหรือไม่รับก็ใช้เสียงส่วนใหญ่ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่คนไม่ไว้วางใจเพราะว่ามัน6เดือนนี่มันนานมาก
ใช่ ครับ ใช่
ใช่ไหมแต่6เดือนนี้ไปสถานการณ์การเมืองจะปรับเปลี่ยนยังไงก็ไม่รู้นะครับทางฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายที่หนุนร่างกฎหมายฉบับนี้อาจจะไปคิดหาวิธีที่จะไปเกลี้ยกล่อมมวลชนไปสร้างกระแสทั้งหลายจนกระทั่งสามารถผลักกฎหมายฉบับนี้ในร่างในด้วยเนื้อหาที่เป็นประเด็นอยู่ขณะนี้กลับมาเข้ามาอีกก็ได้นะครับ
ใช่
คราวนี้อีกข้อเสนออื่นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ข้อเสนออื่นตอนนี้มีข้อหนึ่งที่น่าสนใจมาก เพราะเป็นการเสนอโดยหลายคน
ครับ
ก็คือว่าในขั้นตอนของพิจารณาของวุฒิสภาเนี่ย ไม่ตีตก แต่ให้เป็นการพิจารณาแบบ3วาระรวด
มาให้รับหลักการ
ให้รับหลักการ
ครับ
แล้วก็แปรยติตั้งคณะกรรมาธิการเต็มสภาภายในวันเดียวแล้วก็ผ่านภายในวันเดียว
อืม
แต่ให้แก้ไขร่างให้กลับไปเป็นแบบของคุณวรชัยเหมะ
ครับ
ก็คือให้นิรโทษกรรมเฉพาะประชาชนที่ร่วมชุมนุมเท่านั้น
อืมอืม
ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าได้รับเสียงตอบรับดีมาก
ครับ
จากไม่ว่าทางฝั่งเพื่อไทยเองคุณชวลิตวิชยสุทธิ์ซึ่งเป็นรองประธานกรรมาธิการก็เห็นด้วย
ครับ
ประชาธิปัตย์เองก็เห็นด้วยทั้งคุณอลงกรณ์พูดในสภา
อืม
รวมไปถึงมีการพูดบนเวที ประท้วงของเมื่อวานนี้เหมือนกันคุณสุเทพก็บอกว่านี่เป็นทางออกหนึ่งที่จะทำได้
ใช่ใช่ใช่อ่า
ก็คือหลังจากพิจารณา3วาระรวดเสร็จเนี่ยคุณสุเทพบอกว่า ก็รีบส่งกลับคืนสภาผู้แทนราษฎรเลยทีเดียว
ครับ
แล้วสภาผู้แทนราษฎรอีกวันก็ประชุมได้เลยประชุมแล้วก็ยืนยันร่างคุณวรชัย
อืม ครับ
อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นทางออกที่รับกันได้
ครับ
และสวอีกหลายคนก็เห็นว่าทางนี้น่าจะไปได้เหมือนกัน
อืม
ตอนนี้ดูเหมือนว่าทางนี้จะกลายเป็นทางออกที่น่าจับตาดูยิ่งกว่านั้นเมื่อวานถ้าเกิดใครได้เห็นโพสต์ทาง Facebook ของคุณพานทองแท้ชินวัตร ก็พูดออกมาในทำนองนี้เหมือนกันว่า ยังไงก็เอาประชาชนออกมาก่อน
อืมอืม
เป็นข้อเสนอนี้ตอนนี้เลยดูเหมือนว่าน่าจะเป็นข้อเสนอที่
ครับ
ต้องจับตาทีเดียวนอกจากการตีตกไป
ครับ ครับความจริงประเด็นที่ ให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนี่ยครับที่จะ เอื้อประโยชน์หรือว่าช่วยเหลือประชาชนนะครับที่มีส่วนร่วมในการชุมนุมประท้วงเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าหลายฝ่ายเกือบทุกฝ่ายเห็นด้วยตรงกันนะครับก็คือคดีที่มันไม่ร้ายแรงใช่ไหมครับคดีที่ละเมิดพรบความมั่นคงนะครับที่มันเป็นความผิดเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ครอบคลุมถึงผู้สั่งการหรือผู้ที่มีอำนาจในการสั่งให้มีการใช้กำลังเนี่ย
ใช่
ประเด็นนี้ผมคิดว่ามีความเห็นที่ตรงกันแต่ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นหนึ่งที่ผมฟังคุณสวสมชายแสวงการเมื่อเช้านี้ที่ ให้สัมภาษณ์ทาง The Nation TV นะครับก็พูดทำนองว่า จริงๆถ้ามันจะให้กระบวนการของวุฒิเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นก็คือในขั้นกรรมาธิการเนี่ย มันควรจะมีคนจากข้างนอกมาด้วยและวิชาการมาด้วยคือให้มันมีความเห็นที่มันมีความเห็นที่หลากหลายจากตัวแทนกลุ่มต่างๆเพราะเขากลัวว่ามันโอกาสที่มันจะ ขั้นตอนที่ส่งกลับไปที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยโอกาสเบี้ยวยังมีอีกนะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ในตอนตั้งกรรมาธิการร่วมเนี่ยโอกาสยังมีอยู่
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าโอกาสที่จะไปกลับไปบิดเบือนเนื้อหาจนกระทั่งมันกลับไปคล้ายๆร่างเดิมที่เป็นประเด็นอยู่ขณะนี้มันก็มีสูงเพราะฉะนั้นคุณสมชายเสนอว่า คล้ายๆกับว่าให้ทุกพรรคการเมืองเนี่ยมีสัญญาประชาคมด้วย
ครับ
ว่าเนี่ยเราจะสนับสนุนร่างที่จะมีการแก้ไขในขั้นตอนของวุฒิ เพื่อครอบคลุมเฉพาะประชาชนธรรมดาเท่านั้นเองถ้ามันมีความชัดเจนแบบนี้เนี่ยคุณสมชายเองก็มองว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดที่สังคมจะยอมรับได้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็คงต้องฟังน้ำเสียงจากทางพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรเพราะว่าถ้าเราไปดู รูปการทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เริ่มต้นอย่างนั้นนะใช่ไหมคุณวรยุทธ์ว่า
ใช่ ใช่
ร่างของคุณวรชัยเหมะเนี่ยก็คือช่วยประชาชนเท่านั้นเอง
ตัดแกนนำตัดคนสั่งการออก
ใช่ไหมครับแต่พอกระบวนการของการพิจารณาในขั้นตอนกรรมาธิการมันถูกแปลเปลี่ยนในยะสำคัญมากจนกระทั่งมันกลายเป็นประเด็นที่สังคมมาประท้วงกันอยู่ขณะนี้นะครับเอาละมันมีข้อเสนอที่3
มีข้อเสนอที่3นี่คือเป็นก็เกิดจากความไม่ไว้วางใจรัฐบาลคือว่าก็กลัวอย่างที่คุณเทพชัยว่าแหละว่าจะมีการไปแปลเปลี่ยนในชั้นกรรมาธิการร่วมหรือเปล่า ก็เลยข้อเสนอว่าให้วุฒิสภา ลงมติว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายการเงิน แล้วส่งกลับไปสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้นายกรัฐมนตรี ลงนามซึ่งหากนายกรัฐมนตรีไม่ยอมลงนามเนี่ยก็แปลว่ากฎหมายฉบับนี้ตกไปโดยปริยาย
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นการอาจจะเข้าทางที่คุณสุเทพบอกไว้ว่าเป็นการฆ่ากฎหมายฉบับนี้ก็คือกฎหมายฉบับนี้จะหายไปจากสารระบบ
ครับ
ในทันทีครับ
ครับนี่ก็เป็นข้อเสนอหนึ่งในข้อเสนอของคุณสุเทพบนเวทีเมื่อวานนี้เหมือนกันใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วทางประชาธิปัตย์ก็กำลังชี้ทางออกให้กับทางรัฐบาลอยู่เหมือนกัน
ใช่ คือคืนก่อนหน้านี้คุณสุเทพบอกว่าทางประชาธิปัตย์เนี่ย จะสู้จนกว่าไม่มีกฎหมายฉบับนี้อยู่ในสภา
ครับ
คนหลายคนก็กำลังสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเมื่อถึงขั้นตอนวุฒิสภาแล้วเนี่ยโอกาสถอยค่อนข้างแทบไม่มีทางถอยแต่ว่าประชาธิปัตย์เมื่อคืนเปิดทางถอยให้ถึง3ทางด้วยกัน
ครับ
ดังนั้นต้องมาดูว่าถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยรัฐบาลจะเลือกทางถอยทางไหนเพราะว่าถึงวันนี้ก็ชัดเจนว่ารัฐบาล คงจะเลือกถอยแหละ แม้ว่าหลายฝ่ายจะไม่ยอมเชื่อใจก็ตามแต่ต้องดูว่าทางถอยทางไหนที่รัฐบาลน่าจะเหมาะสมที่สุด
ครับ ในประเด็นเรื่องของการให้วุฒิเนี่ยตีความว่ามันเป็นร่างกฎหมายเป็นกฎหมายทางการเงินใช่ไหมครับที่ต้องให้นายกเป็นคนเซ็นรับรองเสนอขึ้นมาเนี่ย ทางคุณ ทางแกนนำ ของวิปรัฐบาล นะครับก็เมื่อเช้าเนี่ยก็ อธิบายว่าเนื่องมันอาจจะยากเหมือนกันเพราะว่าทางสภาผู้แทนราษฎรได้ตีความมานี่ว่ามันเป็นกฎไม่ใช่กฎหมายการเงินใช่ไหม
คือ ประธานสภาเคยตีความไปแล้วทีหนึ่งแต่ว่าในกรณีเนี่ยเป็นกรณีที่วุฒิยืนยันว่าเป็นกฎหมายการเงินไป
ใช่ไหมครับ
แล้วโยนกลับไปให้ประธานสภาทีนี้ต้องมีการเรียกประชุมกันใหม่ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับประธานสภาว่าจะกลับความเห็นตัวเองหรือเปล่า
ครับคือทั้งหมดที่ 2-3 ข้อที่เราคุยกันอยู่ขณะนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อเสนอแนะที่จะให้พ้นจากภาวะการเผชิญหน้าอยู่ในขณะนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วก็ต้องหาทางลงให้กับ กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหลายด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูอารมณ์ของ
ใช่
ผู้ชุมนุมบางกลุ่มเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มที่ เราเรียกกันว่ากลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยคปท.เนี่ย เสียงยังแข็งกร้าวอยู่นะเหมือนกับว่าเขาไปเลยเรื่องของร่างกฎหมายฉบับนี้แล้วเนี่ย <laughs> ไปถึงขั้นจะไล่รัฐบาลออกใช่ไหม
ก็ตอนนี้มี2กลุ่มที่ดูเหมือนว่าจะเลยไปถึงขั้นไล่รัฐบาลก็คือกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศแล้วก็กลุ่มกองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณ
ครับ
คือกลุ่มที่เคยอยู่สวนลุมเดิม แล้วย้ายมารวมอุรุพงษ์และตอนนี้ไปปักหลักอยู่ที่ผ่านฟ้า
ครับ
แล้วก็กลุ่มของเครือข่ายนักศึกษานี่แหละที่วันนี้จะมีการเคลื่อนขบวนใหญ่ของเขาในเวลา 10 นาฬิกานี้ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนคือตอนนี้เนี่ย2กลุ่มนี้ยัง ยืนยันว่าจะไม่จบแค่พรบนิรโทษกรรมจะจบอยู่ที่การปฏิรูปหรือการขับไล่รัฐบาลชุดนี้ออกไป
ครับ
แต่เวทีประชาธิปัตย์เนี่ยนับจนถึงเมื่อคืนเนี่ยยังสามารถคุมโทนได้อยู่ว่าจะยังไม่ก้าวเลยไปถึงการขับไล่รัฐบาลแต่จะเอาอยู่แค่พรบนิรโทษ
ครับ
ปัญหาคือถ้าเกิดรัฐบาลหยุดที่พรบนิรโทษ ประชาธิปัตย์จะบอกกับมวลชนบางคนยังไง ที่อารมณ์ได้เลยไปแล้วหรือว่าจะส่งไม้ต่อให้กับคนบางคน
ครับ ครับแต่อย่างน้อยเวทีของพรรคประชาธิปัตย์ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยมันก็คงจะยาวไปถึง เย็นวันจันทร์อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณสุเทพขีดเส้นใต้ไว้นี่ว่า
ใช่
รัฐบาลต้องให้คำตอบนะครับภายใน 18 นาฬิกาคือ 6 โมงเย็นของวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ คุณสุเทพไม่ได้บอกว่าหลังจากนั้นถ้าเกิดคำตอบที่ ออกมาจากรัฐบาลเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับได้ของพรรคประชาธิปัตย์หรือของผู้ชุมนุมเนี่ยทางประชาธิปัตย์จะเดินหน้าต่อไปยังไงนะครับ คุณสุเทพก็บอกนี่ไม่ใช่เป็นข้อเสนอนะนี่เป็นคำประกาศ
นี่ไม่ใช่ยื่นให้ต่อรองนะ
ไม่มีการต่อรองไม่ต้องมาคุยกันว่าอย่างนั้นได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมคือคุณสุเทพก็คงต้องการให้รัฐบาลเป็นคน หาทางออกให้ตัวเองนั่นแหละแต่แน่นอนแต่คุณสุเทพก็ให้ทางเลือกไป 2-3 ทางแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งมันก็คงออกมาในทางใดทางหนึ่งเนี่ย แต่เท่าที่คุณอรรถยุทธได้คุยกับคนในพรรคเพื่อไทยดูตอนนี้ อารมณ์เป็นยังไงเขามองว่าเรื่องนี้มันจะต้องถอยมากกว่านี้ไหมหรือว่าแค่นี้ก็ถือว่าเต็มที่ละ
ล่าสุดตอนนี้ที่ผมคุยมาเนี่ยเขาถือว่าเขาทำเต็มที่แล้วนะเขาแสดงจุดยืนเต็มที่ว่าเขาจะถอยแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราต้องประจับอารมณ์ของคนเพื่อไทยว่าถ้าเกิดพรรคประชาธิปัตย์รุกไล่มากกว่านี้
ครับ
ทางเพื่อไทยจะรู้สึกยังไงจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกไล่ให้จนตรอกหรือเปล่าหรือกำลังถูกไล่ให้ออกจากซอยมา
อืมอืมอืม
ถ้ามีความรู้สึกขนาดนั้นเนี่ยไม่แน่ว่าพรรคเพื่อไทย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันจันทร์เนี่ย ทุกอย่างยังไม่แน่นอนยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ต้องจับตาดูกับกระแสที่ออกมาดีๆ
ครับครับแต่ที่แน่ๆท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็แสดงท่าทีว่ายอมรับว่าสถานการณ์ขณะนี้มันวิกฤตละ ตัดสินใจ เดินทางกลับจาก การไปทำภารกิจในต่างจังหวัดนี่เร็วขึ้น1 วันนี่เป็นนี่เราไม่รู้มาก่อนใช่ไหมครับว่าท่านนายกจะ
ไม่ได้รู้มาก่อนนักข่าวก็ยังไปปฏิบัติภารกิจกับท่านนายกนี่แหละ
ครับ
แล้วจนกระทั่งมารับประทานอาหารเย็นที่ร้านแห่งหนึ่งในพัทยา
ครับ
ปรากฏว่าก็มีการแจ้งทันทีว่านายกยกเลิกภารกิจที่เหลือทั้งหมดแล้วกลับเข้ากรุงเทพทันทีเมื่อคืนนี้เลย
อืม ครับ
ก็ทุกคนก็เลยยังงงว่านายกรีบกลับเข้ากรุงเทพทำไม วันนี้นายกต้องการจะทำอะไรหรือเปล่าตอนนี้นักข่าวทุกคนไปจับตาอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วว่า
อืม
ทำไมนายกต้องรีบกลับมาขนาดนั้น
ครับ ครับ ก็คุณยิ่งลักษณ์ก็พูดชัดเจนเมื่อวานนี้ ผู้สื่อข่าวก็รุกไล่พอสมควรนะครับในเรื่อง การที่พรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าหรือว่าจะหยุดกับเรื่องของร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกกับนักข่าวว่า ก็ในเมื่อพรรคเพื่อไทยมีมติแล้วว่ายอมรับในคำตัดสินของวุฒิสภาเนี่ย แล้วก็เธอก็เลยเชื่อว่าในสถานการณ์บนความขัดแย้งเนี่ย คงจะไม่มีสสคนไหนของพรรคหยิบร่างกฎหมายดังกล่าวขึ้นมาอีกนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่เป็นคำมั่นสัญญานะนี่ก็เป็นความเห็นว่าถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ ก็ใช้คำว่าเชื่อว่า
ก็เชื่อว่าก็คือยังไม่ใช่ซึ่งตรงเนี้ยซึ่งทางสว กลุ่ม40สวเนี่ยหลายคนก็ เสนอว่ารัฐบาลก็ควรจะมีจุดยืนที่ออกมาให้มันชัดเจนในลักษณะที่เป็นสัญญาประชาคมว่าจะไม่ผลักดันเรื่องนี้อีก นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าในทางปฏิบัติเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยจะ ยอมทำตามแค่ไหนนะครับแต่ว่าชัดเจนว่านี่เป็นมติของพรรคเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเมื่อวานออกมาเป็นมติพรรคแล้วก็ออกเป็นแถลงการของพรรคชัดเจนมาก
ครับคราวนี้อีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจมากคุณอรรถยุทธก็คือ ในปีกของคนเสื้อแดงที่เป็นกำลังหนุนสำคัญของพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ ก็ชัดเจนว่ามันมีความรู้สึกที่แตกกันละในพรรคใช่ไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแกนนำสองคนก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์
ใช่ ครับ
นะครับซึ่งก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของพรรคเพื่อไทยได้นะในแง่ของเป็นตัวแทนของมวลชนเสื้อแดงเนี่ยเมื่อวานนี้ให้ ก็แถลงข่าวก็ดุดันมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณจตุพรพูดเนี่ยมันก็สอดคล้องกับ ที่คุณอรรถยุทธพูดถึงการวิเคราะห์ของคนในพรรคเพื่อไทยนั่นแหละว่า ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะยกระดับเนี่ยจากต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมมาเป็นยกระดับขับไล่รัฐบาล และคุณจตุพรก็พูดต่อว่าก็หลังจากนั้นถ้าไล่รัฐบาลเสร็จก็จะมาไล่ตระกูลชินวัตรต่อนะครับ ก็เป็นการแสดงอารมณ์ที่มันน้อยเนื้อต่ำใจมากนะ โดยเฉพาะประโยคที่บอกว่าเอ๊ะทำไมทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยหรือทางคุณทักษิณเนี่ยไม่ไปเล่นงานฝ่ายประชาธิปัตย์ที่เป็นคนเคลื่อนไหวเรื่องนี้แต่ทำไมมาเล่นงานตัวคุณจตุพรแล้วก็
เอาจริงๆคุณจตุพร
ใช่ไหม
เขาพูดมาตลอดว่า นักรบเนี่ยเมื่อจบศึกเนี่ยก็ควรจะได้รับรางวัลบ้างแต่คุณจตุพรเนี่ยเป็นนักรบที่ไม่เคยได้รับอะไรเลยแล้วไปกลายเป็นเป้าตลอดเวลาและสุดท้ายก็ต้องหวานอมขมกลืนจนกระทั่งถึงวันนี้กลับถูกพรรคกลด่าต่างๆนานาแล้วดูเหมือนว่าคนเสื้อแดงเนี่ยจะถูกผลักออกไปจากพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มตัวแล้ว
ใช่ บาดเจ็บด้วยนะบาดเจ็บด้วย ใช่ครับก็เขายืนยันว่าวันที่10พฤศจิกายนเนี่ยแล้วก็ทางเนี่ยนปชเนี่ย ก็จะเปิดโรงเรียนการเมืองนปชที่วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะครับแล้วก็จะจัดเวทีปราศรัย ก็แน่นอนก็คงจะเป็นการใช้โอกาสนี้แหละที่จะพูดถึงจุดยืนของนปชอย่างน้อยก็ในส่วนที่ยังสนับสนุนคุณจตุพรอยู่นะ
ครับ
ครับซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่วันนี้ก็คงเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมก็เชื่อแน่ว่าทาง ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยคงจะต้องหาทางออกละนะครับหาทางออกที่เป็นที่ยอมรับได้เพียงพอถึงจุดที่ทำให้การประท้วงการชุมนุมหรือบรรยากาศที่ตึงเครียดเนี่ยมันผ่อนคลายลงไปนะครับนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่ เราจะติดตามกันในเย็นนี้นะครับ เวลาช่วงนี้หมดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
ทุกหยดซ่า โซดาสิงห์
Q House Finest Quality Finest Life.